รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับที่เด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับที่ 17 นะครับกันยายน 2564 นะครับ วันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้อยู่ 2 คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างนะครับ นิวคาสเซิลนะครับกับลีดส์ ยูไนเต็ดนะครับเตะเวลา ตี 2 ตรงนะครับ คู่ที่ 2 ครับเป็นบอลนะครับบุนเดสลีกานะครับของเยอรมันนะครับระหว่างนะครับแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะครับกับกรอยเธอร์ เฟือร์ธนะครับเตะเวลา ตี 1:30 นะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ 2 คู่นี้นะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ เมื่อคืนนะครับ คู่แรกนะครับ เหมาให้เชียร์ไปที่นะครับกาลานะครับนะ ลองไปที่นะครับครึ่งลูกนะครับ ผลนะครับกาลาเปิดบ้านชนะลาซิโอไปนะครับ 1-0 นะครับ ก็กินเต็มกันไปนะครับ คู่ที่ 2 นะครับ คู่ที่ 2 นะครับ นะครับเอามาให้เชียร์นะครับ ไปที่นาโปลีนะครับ ลองไปที่ราคาปอ นะครับผลนะครับ นาโปลีสามารถนะครับเสมอกับ เลสเตอร์ไปที่ 2-2 นะครับ คู่นี้ก็ กินครึ่งกันไปนะครับสำหรับหน้า YouTube กินเต็ม1นะครับ แล้วก็ กินครึ่ง1นะครับ ส่วนนะครับ บอลสเต็ป4ของอาเหมานะครับ ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านส่วนบอล VP นะครับ ยกนะครับนะยกกันไปนะครับ แต่ ในกลุ่มของอาเหมานะครับนะให้บอลสดไปประมาณ 2 บินนะครับ กินทั้ง 2 บินนะครับนะบอกแล้วนะครับ นะสำหรับบอลสดนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะอาเหมานะครับ ที่ให้ในกลุ่มนะครับ ยังมีเซียนนะครับหลายๆท่านนะครับนะให้บอลสดนะครับ ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับนะ อ่ะเรามาดูคู่แรกก่อนนะครับ มาดูครับสถิตินะครับ 5 นัดหลังสุดครับของนิวคาสเซิลกับลีดนะครับที่เจอกันนะครับ นัดแรกนะครับนะ นิวคาสเซิลนะครับเล่นบ้านแพ้ไปครับ 2-1 ครับนัดที่ 2 นะครับ เล่นบ้านนะครับไปเยือนนะครับนิวคาสเซิลไปเยือนแพ้นะครับ 5-2 นะครับนัดที่ 3 นะครับ นิวคาสเซิลในบ้านเสมอไปที่ครับ 2-2 นะครับนะ ส่วนนัดที่ 4 นะครับนะปีนึงครับนะ 1-6 เลยนะครับนะนิวคาสเซิลไปเยือนชนะ 2-0 นะครับแล้วก็ นัดที่ 5 นะครับนิวนะครับชนะไปครับในบ้าน 2-0 นะครับปีนะครับ 1-3 เลยนะครับนะ มาดูครับ 5 นัดหลังสุดนะครับของนิวคาสเซิลนะครับนัดแรกไปเยือนนะครับแพ้ 4-1 นัดที่ 2 ครับเล่นบ้านเสมอ 2 นัดที่ 3 ครับ เล่นบ้านเสมอ 0 นัดที่ 4 ไปเยือนนะครับแพ้ 2-0 นัดที่ 5 ครับเล่นบ้านแพ้ 4-2 ครับ 5 นัดหลังสุดนะครับ ไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 2 แพ้ 3 เกมนะครับ มาดูครับ5นัดหลังสุดนะครับ เกมในบ้านนะครับนัดแรกเสมอ2นัด2เสมอ0-0นัดที่3นะครับแพ้ 4-2 นัด4นะครับชนะ 3-1 นัดที่5ชนะ 3-1 นะครับ ชนะ2เสมอ2แพ้1เกมนะครับ มาดูครับ5นัดหลังสุดนะครับของนะครับลีดนะครับนัดแรกครับเล่นบ้านนะครับแพ้ 3-0 นัดที่2ครับไปเยือนเสมอ 1-1 ครับนัดที่3เล่นบ้านชนะ 3-0 นัดที่4นะครับเล่นในบ้านเสมอ2นัดที่5ไปเยือนนะครับแพ้ 5-1 นะครับ5นัดล่าสุดของลีดนะครับชนะ1เสมอ2แพ้2เกมนะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับโอ้โหเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดของพวกเขานะครับ เสมอนะครับเกมล่าสุดนะครับเสมอนะครับ 1-1 นะครับ อีก4เกมนะครับแพ้รวดนะครับสำหรับลีดนะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับ ลีดครับอยู่อันดับ17นะครับแข่งไปแล้ว4นัดนะครับยังไม่ชนะใครเลย เสมอ2แพ้2นะครับมีอยู่2คะแนนนะครับส่วนนะครับ นิวคาสเซิลนะครับอยู่อันดับ19นะครับแข่งไปแล้ว4นัดยังไม่ชนะใครเหมือนกันนะครับ เสมอ1แพ้3นะครับมีอยู่1คะแนนนะครับโอ้โหนะครับ ปีนี้นะครับนิวคาสเซิลนะครับย่ำแย่จริงๆนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกเปิดมานะครับที่ราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 1.01 ครับ ส่วนน้ำทีมเยือนอยู่ที่ 0.89 นะครับ rate ที่2ราคาคงที่นะครับราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านนะครับ อยู่ที่ 0.93 นะครับน้ำไหลลงครับส่วนทีมเยือนนะครับน้ำอยู่ที่ 1.00 นะครับน้ำไหลขึ้นนะครับ rate ราคาเวอร์ rate แรกนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับ rate ที่2ราคานะครับ3ลูกไหลขึ้นนะครับ ถ้าดูจาก rate ราคาปอนะครับ นะแฮนดิแคปนะครับ3ลูกก็ถือว่าโอเคนะครับ นะครับ rate เจ้าบ้านนะครับน้ำเจ้าบ้านนะครับ น่าเชียร์เจ้าบ้านนะครับสถิติก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับนะสำหรับนะครับในบ้านนะครับนะ ส่วนทีมเยือนนะครับวันนี้มาต่อนะครับกับน้ำล้นนะครับไม่ work นะครับเอาหมอมองนะครับคู่นี้ไม่ work นะครับคู่นี้เชียร์ไปครับ เจ้าบ้านนะครับคู่แรกนะครับเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเลยนะครับคู่ที่2มาดูต่อครับ แฮร์ธ่า เบอร์ลินครับกับกรอยเธอร์ เฟือร์ธนะครับ มาดูครับสถิตินะครับล่าสุดที่เจอกันนะครับ2นัดล่าสุดนะครับ จะเป็นทางฝั่งแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะครับที่ชนะนะครับ2นัดรวดเลยนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะครับนัดแรกไปเยือนนะครับชนะ 3-1 นัดที่2ครับ ไปเยือนแพ้ 5-0 นัดที่3นะครับเล่นในบ้านแพ้ 2-1 นัดที่4ไปเยือนแพ้ 3-1 นัดที่5ไปเยือน ชนะ 1-0 นะครับ5นัดของพวกเขานะครับหลังล่าสุดนะครับ ชนะ 2 แพ้ 3 ไม่เสมอเลยนะครับ ดูครับเกมเย่านะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกแพ้ 2-1 นัด2ชนะ 3-2 นัด3เสมอ 0-0 นัด4เสมอ 0-0 นัดที่5ชนะ 3-0 นะครับ ในบ้านชนะ 2 เสมอ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมนะครับแพ้เกมล่าสุดเลยนะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของกรอยเธอร์ เฟือร์ธนะครับ นัดแรกเล่นบ้านนะครับแพ้ 2-0 นะครับนัดที่2ไปเยือนแพ้ 3-0 นัดที่3เล่นบ้านเสมอ 1-1 นัดที่4ไปเยือนแพ้ 5-1 นะครับนัดที่5ไปเยือน เสมอ 2 นะครับ5นัดล่าสุดของพวกเขานะครับ เสมอ2นะครับแพ้3ไม่ชนะใครเลยนะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกนะครับแพ้ 3-0 นัด2แพ้ 5-1 นัด3เสมอ 2-2 นัด4แพ้ 3-2 นัด5เสมอ 2-2 นะครับ เสมอ2แพ้3นะครับช่วงนี้ก็ไม่ดีนะครับสำหรับกรอยเธอร์ เฟือร์ธนะครับ มาดูตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับนะ แฮร์ธ่า เบอร์ลินครับอยู่อันดับ16นะครับแข่งแล้ว4นัดนะครับ ชนะ1นะครับ ไม่เสมอนะครับแพ้3เกม มีแค่3คะแนนเท่านั้นนะครับนะ ส่วนกรอยเธอร์ เฟือร์ธนะครับอยู่อันดับ18นะครับแข่งไปแล้ว4นัดครับยังไม่ชนะใครเลยเสมอ1อีก3เกมนะครับแพ้รวดนะครับมีอยู่1คะแนนนะครับ มาดูที่นะครับ แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับเปิดมานะครับที่ราคานะครับครึ่งควบลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.88 นะครับส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ 1.02 นะครับ rate ที่2ราคาคงที่นะครับราคาครึ่งควบลูกครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.95 นะครับน้ำไหลขึ้นนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับน้ำอยู่ที่ 0.98 น้ำไหลลงครับนะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับนะครับ อันนี้เท่าไหร่95นะครับ95นะครับอันนี้5ตังค์ นะครับ ห่างกันนะครับแค่3ตังค์ นะครับห่างกันแค่3ตังค์เท่านั้นนะครับนะครับ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับนะ ส่วน rate ราคา over นะครับ rate แรกนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3ทั้ง rate แรกและก็ rate ที่2นะครับนะ ถ้านะครับราคานะครับครึ่งควบลูกครับ rate ราคา over แบบนี้ก็ถือว่า สมดุลนะครับนะสำหรับ ทีมต่อนะครับนะครับน้ำยังน้อยอยู่ที่3ตังก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับคู่นี้นะครับ เชียร์เจ้าบ้านนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเราไปดูหน้าเว็บกันก่อนนะครับนะ อ่ะมาดูหน้าเว็บไปก่อนนะครับดูคู่แรกก่อน นะครับ คู่แรกนะครับ ดูครับน้ำเจ้าบ้านนะครับ อยู่ที่95นะครับนะ ส่วนทีมเยือนอยู่ที่99นะครับนะ ส่วนเรทราคานะครับอันนี้เรทราคาปอนะครับนะเรทราคาครึ่งลูกนะครับ เห็นไหมครับครึ่งลูกนะครับ น้ำเจ้าบ้านนะครับ ยังน้อยอยู่ นะครับนะทั้งเรทแรกเลยนะครับยังเรทที่2ครับน้ำยังน้อยอยู่ นะครับดูทีมเยือนครับ น้ำยังเยอะกว่า นะครับเห็นไหมครับ นะ ทุกท่านก็เลือกเอานะครับนะว่าอยาก แต่เอาเหมามองนะครับคู่นี้สูสีจริงๆ นะครับใครอยากลองครึ่งลูกก็ลองได้นะครับใครอยากลองราคาปอ ก็ลองได้นะครับคู่แรกไปแล้วครับมาดูคู่ที่2ก่อนนะครับ เรทราคานะครับครึ่งครบลูกครับสังเกตน้ำเจ้าบ้านนะครับ93ทีมเยือน99นะครับ1ลูก1ลูกนะครับอันนี้ถ้าคิดไปถึง สายรองเลยนะครับเพราะบอลคู่นี้ครับแฮร์ธ่า เบอร์ลินกับกรอยเธอร์ เฟือร์ธนะครับอันดับใกล้เคียงกันมากๆนะครับนะ อันนี้ นะครับเอาเหมาพูดถึงนะครับ สายรองนะครับ ถ้าสายต่อนะครับนะถ้าสายต่อ เอาเหมาคงไม่แนะนำนะครับให้ต่อ1ลูกนะครับนะ สายรองนะครับเอามาดูสายรองก่อนนะครับ สายรองนะครับ น้ำอยู่ที่96นะครับหน้ารองนะครับหน้ารอง นะครับนะ ถ้าสายต่อ1ลูกน้ำอยู่ที่75เลยนะครับนะ แต่เอาเหมาดูคู่นี้นะครับว่านะครับ กินกันไม่ขาดหรอกนะครับนะ สายรองก็น่าลองนะครับนะสายรองมองว่านะครับ อาจจะมองว่า นะ อาจจะชนะเม็ดหนึ่งไม่ขาดนะครับนะแต่เหมานะครับนะครับมองไปฝั่งนะครับมองไปวันนี้นะครับแฮร์ธ่า เบอร์ลิน น่าจะสามารถชนะไปได้นะครับนะสรุปดีกว่านะครับ คู่แรกนะครับ ให้เชียร์ไปที่นิวคาสเซิลนะครับ ที่ราคาปอนะครับ ใครชอบครึ่งลูกก็ครึ่งลูกครับ คู่ที่2ครับ ให้เชียร์ไปที่นะครับ แฮร์ธ่า เบอร์ลินนะครับที่ราคานะครับ ครึ่งครบลูกนะครับนะ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็สวนได้นะครับสำหรับ ทั้ง2คู่เลยนะครับนะส่วนใครอยากได้บอลสดบอลสเต็ปนะครับนะครับลิสต์สูงแรกนะครับ ให้เข้าไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับอยากเข้ากลุ่มนะครับ สอบถามรายละเอียดนะครับที่ ID Line ของอาเหมาครับ AHMAO99 นะครับนะรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปอาเหมาแล้วนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนจากอาเหมากันด้วยนะครับวันนี้เหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ